ต่อเนื่องเรื่องของศิลปินละกัน เมื่อวานนี้เราได้อัปเดตไปนะคะ
อืม
เกี่ยวกับวง Jet เอ่อ Jetset'er
Jetset'er
และต้องบอกว่าเฮ้ยพอเราได้อ่านโพสต์ได้อ่านอะไร คือเราก็เข้าใจความหมายเหมือนกันนะว่า ยุบวงแล้วหรอ ปิดตำนาน สิบเจ็ด ปีหรอหรือยังไง
ใช่
แต่ล่าสุดค่ะทางวงเองนะคะเขาบอกว่าโอ้ก็ตกใจเหมือนกันที่หลายคนเนี่ยเข้าใจไปแบบนั้น
ค่ะ
ล่าสุดออกมามีการบอกแล้วนะคะว่าอุ้ยขอบคุณจริงๆสำหรับข้อความที่ไม่ว่าจะเข้ามาให้กำลังใจ รู้สึกปลื้มปิ่มรู้สึกดีใจไม่รู้จะพูดยังไงให้กับแฟนคลับ แต่เขายืนยันชัดเจนว่าตอนนี้เนี่ยที่พูดเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าจะปิดตำนานหรือปิดวงพวกผมก็ยังอยู่กันครบทีมนะครับ
อืม อ
นะจ๊ะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมคะสำหรับการเปลี่ยนแปลงของวงเขาได้พูดถึงประเด็นนี้นะคะ
ื ม
ซึ่งในวงนั้นเนี่ยยังสามคนเนี่ยสามคนก็ยังรวมทีมกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นคุณโอนะคะที่เป็นมือกีตาร์คุณหมูมือเบสนะคะแล้วก็คุณทีนักร้องนำนี่แหละเขาเขียนข้อความไว้ไงก่อนหน้านี้ทำให้ทำให้หลายคนเข้าใจผิดแล้วนะคะคุณทีนั้นได้มีการโพสต์ข้อความบอกว่าตัวเองนั่งอ่านคอมเมนต์แฟนๆเนี่ยเออทั้งคืนเลยอ่านทุกข้อความทั้งเพื่อนๆพี่น้องแฟนเพลงสละเวลาพิมพ์ส่งมาให้ทั้งปลอบใจให้กำลังใจอย่างที่บอกไปซึ่งตนบอกว่าไม่รู้จะขอบคุณยังไงดีนะคะบอกว่ายอมรับว่าอ่านจนน้ำตาซึมเลยทีเดียวนะคะหลายคนเนี่ยคิดว่าเป็นการประกาศยุบวงแต่จริงๆแล้วนะคะคุณทีบอกว่าเราสามคนยังรวมทีมกันอยู่ตรงนี้นะครับยังอยู่เหมือนเดิมยังคงเป็นสมาชิกวง
ค่ะ อืม
Jetset'er เหมือนเดิมไม่มีใครลาออกแล้วก็ไม่มีใครมาแทนด้วยแต่ยอมรับว่าช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีผลกระทบมากๆเลยอย่างเช่นงานจ้างที่ลูกค้าจ่ายเงินมาแล้วแต่เลื่อนไปเพราะโควิดส่วนงานจ้างยังคงขายรูปแบบวงเหมือนเดิมแต่ลูกค้าที่จ่ายเงินมาแล้วแต่งานเลื่อนไปเพราะติดโควิดถ้าสถานการณ์ดีขึ้นก็จะไปเล่นแบบ
อืม
full time แบบเหมือนเดิมนะคะสำหรับการเปลี่ยนแปลงของของวงก็คือเขาหมายถึงว่าแต่ละคนช่วงนี้อาจจะออกไปทำอะไรที่ตัวเองอยากทำไง
อ๋อ
คือช่วงระยะเวลาที่ยังว่างอยู่เนี่ยยังไม่มีผลงานอย่างพี่โอเขาก็จะพักในส่วนของผลงานเพื่อไปชาร์จแบตสุมไฟให้คลุกกรุ่นนะคะรอวันกลับมาระเบิดฟอร์มอีกครั้งส่วนคุณทีก็จะลองออกจาก safe zone มาทำงานใหม่ๆที่แตกต่างจากที่เคยทำเหมือนการแบบ การกาละเวกที่เติบโตขึ้นเขาบอกแบบนี้หลังจากร่ำเรียนวิชาจากพี่ๆในวงแล้วก็อยากไปโบยบินนะคะเขาบอกแบบนี้นะแล้วก็ย้ำชัดๆเลยแถลงอีกครั้งนะครับว่าวงไม่ยุบนะทุกคนขอโทษที่ทำให้เข้าใจผิด
อืม ค่ะเราเองก็เข้าใจอย่างนั้นเหมือนกันนะ
นะคะไม่ได้ยุบ ไม่ได้ยุบไม่ได้ยุบแน่นอน
ถึงกับเมื่อคืนไปเปิดเพลงอันนี้ฟังเลย
เมื่อคืนก็ยังนั่งอยู่เฮ้ยทำไมเขามายุบว่าสิบเจ็ดปีคือตำนานเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ย่
ใช
อ่ะโอเคสรุปว่าไม่ยุบนะแต่ว่าแค่ช่วงนี้ก็แบบว่าแน่นอนแหละยังไม่มีใครไปเล่นคอนเสิร์ตหรืออะไรก็ติดตามผลงานเพลงของเขากันต่อไปแล้วก็ให้พี่ๆเขาเนี่ยออกไปทำอย่างอื่นกันเขาอยากทำอะไรช่วงนี้นะคะ
ค่ะ อืม นะ